สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ของกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม คณะครูกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ลงพื้นที่ในการรับสมัครนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ พื้นที่ทั้ง 12 ตำบล ในวันที่ 12 พฤษภาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในโครงการส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาให้กับนักศึกษากศน.ณ วัดสุดเขตแดนสยาม ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 22 พฤษภาคม คณะครูกศน.ตำบลทั้ง 12 ตำบล ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และดำเนินโครงการปรับพื้นฐานผู้เรียนให้กับนักศึกษากศน.ณ กศน.ตำบลทั้ง 12 ตำบล ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ในระหว่างวันที่ 25-27 พฤษภาคม กศน.ตำบลชัยพร ได้จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่จำนวน 15 ชั่วโมง ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ณ ศาลาประชาคมบ้านโนนสง่า ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ 5 พฤษภาคม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ได้ออกหมุนเวียนสื่อตามโครงการนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ณ ศาลาอเนกประสงค์หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ เพื่อออกบริการสื่อทรัพยากรสารสนเทศให้กับประชาชน ซึ่งได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ และเผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไป ได้ศึกษาผ่านแฟนเพจห้องสมุดประชาชนจังหวัดบึงกาฬอย่างสม่ำเสมอ ด้านงานอื่นๆ งานภาคีเครือข่าย วันที่ 4 พฤษภาคม คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และจัดการสิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 5 พฤษภาคม นายธิธวัฒน์สุตเดช ครูกศน.ตำบล ได้เข้าร่วมอบรมโครงการดิจิทัลแพลตฟอร์ม ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ณ โรงแรมศรีนคร อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 9 พฤษภาคม กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้รับการนิเทศติดตามการดำเนินกิจกรรมโครงการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 จากสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในการนิเทศในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 10 พฤษภาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล ได้ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการทำเกษตรธรรมชาติ MOA ในโครงการสตรีอำเภอเมืองบึงกาฬ แบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ณ ตำบลหนองเลิง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 11 พฤษภาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2565 ณ บริเวณวัดศรีโสภณธรรมทาน และถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 19 พฤษภาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้มอบหมายให้นางรัศมีอือผา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ได้ร่วมนำเสนอข้อมูลการประเมินศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ระดับจังหวัด ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ณ ศูนย์ผู้นำจิตอาสานายสุนทรวังสะพันธ์ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 20 พฤษภาคม กศน.ตำบลบึงกาฬ ได้รับการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด จากสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานดังกล่าว ณ กศน.ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬในวันที่ 23 พฤษภาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ได้ดำเนินโครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนครูสะเอ็ม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 24 พฤษภาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้มอบหมายให้นางกิ่งแก้วเจริญชาติ ครูชำนาญการ พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อมูลนักศึกษาลงทะเบียนเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยโปรแกรม ITW51 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ 30 พฤษภาคม นางนิชาคำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ ได้ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม ในการเข้าศึกษาดูงานผลิตภัณฑ์จากกกและผือ ณ ศูนย์เรียนรู้กกกบึงกาฬ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ